ถอนค่าคอมมิชชั่นไม่เข้าทำยังไงดีหลายคนถามเจ้าแม่ไอทีมาแบบนี้ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูวิธีแก้ละกัน แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลความรู้ดีๆแบบนี้มาค่ะ มาถอนกันก่อนอื่นนะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้าช่องของตัวเองนะคะ แล้วก็มากดที่ขีด3ขีดตรงนี้พอมาด้านล่างก็มากดตรงการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ พอเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะมีคำว่ารายงานปัญหานะคะ พอกดเข้าไปนะคะ มันจะไม่มีหัวข้อในเรื่องของการถอนใช่ไหมให้เราเลือก
ส่งรายงาน เมื่อเรากดส่งรายงานแล้วนะคะ
กดเพื่อเข้าไปพิมพ์รายละเอียดนะว่ากดถอนไปตอนกี่โมงนะคะ ค่าคอมมิชชั่นที่ช่องนี้นะคะ แล้วก็ snap รูปนะคะในการถอนไว้ด้วยไม่แน่ใจว่า snap ไว้หรือเปล่าคะ ถ้า snap ไว้ก็คือส่งรูปไปนะคะ มันจะมี ประวัติการถอนอยู่แล้วค่ะ ถ้าไม่ได้ snap ตอนที่ถอนเนี่ย กดเข้าไปดูประวัติการถอนนะคะ ก็จะมีอยู่ แล้วก็ snap มาส่งตรงนี้ด้วย ก็จะใช้ระยะเวลาแป๊บเดียวไม่นานก็จะมีการแก้ไขให้นะคะ เนื่องจากนักเรียนครูหลายๆคนเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ทำวิธีนี้แล้วก็เงินเข้าตามปกตินะคะ คือปกติเงินค่านายหน้าเนี่ยค่ะ มันจะเข้าเลย กดถอนปุ๊บไม่ถึง1นาที เงินก็จะเข้าบัญชีเลย ส่วนของใครไม่เข้า เขาเนี่ยได้หมายเหตุไว้ว่า 1-2 วัน ใช่ไหมถ้ามันเกิน 1-2 วันปุ๊บให้เรามาทำวิธีนี้นะคะ ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันเช่นเคย แล้วก็แชร์ไปบอกคนที่ถอนค่าคอมมิชชั่นแล้วมันยังไม่เข้าก็ลองทำวิธีนี้ดูค่ะ